ทำอะไรคะคุณปู่
เสื้อหลาน
โอ้เสื้อหลาน
ซื้อตัวเข้าหลานเข้าสโมสร
โอ้
ซื้อตัวหลาน
โอ้ ไหนเอาโชว์ให้ครบทุกชุดสิ
ซื้อตัว ซื้อตัวหลาน อันนี้ อันนี้ชุดหลักของหลาน
อืม
หลัก อันนี้ชุดลำลองของหลาน
โอ้
อันนี้ อันนี้คือถุงเท้า
โอ้ถุงเท้า
อันนี้คือถุงเท้า
อันนี้น่ารักแท้ อันนี้หมวกเนาะเอออ่ะ
อันนี้หมวก
อันนี้อีกชุดหนึ่ง
อันนี้
เฮ้
อาร์เซนอล ชุดลำลองอาร์เซนอล
ย ทีมนี้พี่รัก อ่า อันนี้อีก
อันนี้อีกอีกลำลองอาร์เซนอล
บู ย วัน อืม
ให้ปืนใหญ่
รวมทั้งหมดเท่าไหร่คะ เอ้ย กี่ชุดคะ
หนึ่งสองสามสี่ชุด
สี่ชุดนะคะ ของพร้อมหมวกแล้วก็มี
อืม
ถุงเท้าด้วยนะคะสำหรับเจแปน เจแปนปวด <laughs> จะพาไปเตะบอลนะ
ตัวน้อยได้ครบหมด
เอออ่ะเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาให้เจแปนนะคะ ต้องไปซักก่อนเนาะวันเนี้ยวันเนี้ย <laughs> โอ้ย คุณปู่ใส่เอาหมวกลงมาดูหน่อยค่ะ มันเป็นยังไง โอ้หมวกแก๊ป หมวกแก๊ปนะเจแปนนะ เออ เดี๋ยวซักซักก่อนเนาะ อืม